สวัสดีครับแฟนบอลชาวร้อยเอ็ดทุกท่านครับ วันนี้ผมก๊อฟปิยวุฒิครับโอกาสดีนะครับได้เข้าร่วมกิจกรรมร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ด ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการเปิดตัวนักเตะที่จะใช้สู้ศึก กับ ฟุตบอลไทยแลนด์อเมเจอร์ลีก 2022 ในครั้งนี้ครับ กิจกรรมในครั้งนี้ก็มีแฟนบอลนะครับนี่ครับมีสาวสวยแล้วก็มี ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับไม่ต่ำกว่า 300 กว่าท่านรวมไปถึงน้องๆ ท่าม่วงวิทยาคมครับอะคาเดมี่ของทางด้านร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดก็เข้ามา ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับซึ่งหลังจบกิจกรรมในครั้งนี้ครับมีฟุตบอลคู่พิเศษนะครับ ก็คือทางด้านร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดนะครับจะลงอุ่นเครื่องกับทางด้าน เลิงนกทายูไนเต็ดครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เตรียมความพร้อมก่อนจะสู้ศึกในครั้งนี้ โอกาสดีครับของทางด้านร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดครับที่จะได้เปิดบ้านนะครับที่สนาม PB Magic Arena แห่งนี้ที่ได้จัดกิจกรรมในวันนี้แล้วก็เป็นสนามเหย้าในการแข่งขันรอบคัดเลือกครับ รวมไปถึงทีมงานสตาฟโค้ชครับนั่นก็คือโค้ชประมวลทินกระโทกครับที่สำคัญยังมีกองหน้าคู่ใจนะครับ จากศรีสะเกษยูไนเต็ดนั่นก็คือธงชัยรัฐชัยครับมาร่วมเป็นทีมงานสตาฟโค้ชของทีมด้วยนะครับนี่ครับมีทีมงานลายไทยเรคคอร์ดครับมาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยแฟนบอลก็เตรียมอุปกรณ์เชียร์มาครับมีพี่เจี๊ยบอังคณาอบสุกินครับมาดามแพรวครับแม่โบกมือให้สวยๆนะครับ action สวยๆคุณอาวุธเอฟวาครับนี่เป็น ทั้งนักเตะแล้วก็รองประธานสโมสรครับแม่มีโปรยยิ้มให้สาวๆด้วยนะจ๊ะ เอาแล้วงานนี้ครับคุณอาวุธเอฟวาอาจจะ มีนัยยะอะไรสักอย่างนะครับก็ทีมงานสตาฟโค้ชนะครับเปิดตัว นะครับรวมไปถึงนักเตะกิจกรรมภายในงานนี้ก็โค้ชประมวลถิ่นกระโทกครับ เปิดตัว ทีมงานสตาฟโค้ชในการ ทำทีมในปีนี้ครับซึ่งการจับฉลากแบ่งสายนะครับประกอบไปด้วยนครราชสีมาโปคิกยูไนเต็ดครับโปลี FC และรวมไปถึง BK 12 กันทลักษ์ซิตี้ครับเรียกได้ว่างานนี้ต้องจัดหนักจัดเต็มครับไปฟังโค้ชประมวลถิ่นกระโทกครับได้กล่าวไว้ครับ
นะครับ เราจะเก็บชัยให้ได้ทุกๆเกมครับ
แหมเรียกว่าดอดหวานให้กับแฟนบอลเลยทีเดียวไปฟังพี่เจี๊ยบอังคณาโอบสุกินครับกล่าวไว้อย่างน่าสนใจครับ
ร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดขึ้นที3เท่านั้นค่ะ
โอ้โหนะครับ อย่าลืมไปเชียร์แล้วก็ไปฉลองสนามใหม่กันด้วยนะครับ
แม่นานๆทีพี่เจี๊ยบอังคณาโอบสุกินครับจะกล่าวครับเรียกได้ว่างานนี้ก็ ชื่นมื่นกันทุกคนครับและที่สำคัญมีเสื้อ Limited Edition ที่มีลายเซ็นนักเตะชุดลุย Thailand Amateur League 2022 ในปีนี้ด้วยที่จะ ทุกท่านภายในทีมเซ็นไว้เรียบร้อยแล้วใครอยากได้ไม่มีสิทธิ์นะครับเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อลิขสิทธิ์สโมสรครับ กิจกรรมภายในงานครับยังมีการมอบดอกกุหลาบให้กับผู้บริหารนะครับแล้วก็ร่วมถ่ายรูป นะครับนักกีฬาร่วมกันนะครับก็ เรียกได้ว่าจัดใหญ่จัดเต็มทีเดียวครับร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดในการเปิดตัวนะครับก่อนจะเริ่มเกมมีการวอร์มอัพกันก่อนนะครับก่อนที่จะเริ่มเกมการแข่งขันครับในการแข่งขันในวันนี้นะครับก็เป็นการอุ่นเครื่องระหว่างทีมร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดครับพบกับ เลิงนกทายูไนเต็ดครับนำโดยพูนศักดิ์มาลาลักษณ์นะครับ คนร้อยเอ็ดของเราเองนะครับนำทีมโดย ธาดาคีนาทลายครับ ก็เกมนี้ครับเรียกได้ว่าร้อยเอ็ดพีบีกุมความเหนือชั้นได้ดีกว่า จบเกมไปด้วยสกอร์4-1ครับสำหรับผลการแข่งขันการอุ่นเครื่องในวันนี้ ก็ยังไม่แพ้ใครครับร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดก็ต้องตามชมตามเชียร์ต่อไปในฟุตบอลไทยแลนด์อเมเจอร์ลีกสำหรับวันนี้ทีมงานคนนิยมฟุตบอลเลยต้องจากลาไปแล้วสวัสดีครับ